สวัสดีค่ะลูกๆ หลายๆคนก็สอบถามเรื่องงานกันมา คุณแม่คิตตี้ก็เลยทำคลิปอธิบายรายละเอียดดังนี้นะคะสำหรับ การที่จะทำ PowerPoint Present งานกลุ่ม สาม คน เริ่มตั้งแต่ชื่อบริษัทของเรา ชื่อสินค้า สโลแกน และ vision วิสัยทัศน์ของบริษัทคืออะไร mission พันธกิจของบริษัทคืออะไร ส่วนค่านิยมเรียกว่าที่ core value ค่านิยมหลักคืออะไร ก็คือเรื่องของเช่นความเชื่อเชื่อด้านไหน สังคมวัฒนธรรม หรือด้านสิ่งแวดล้อม สิ่งที่เราจะต้องทำและมันสอดคล้องกัน ตั้งแต่ พันธกิจ ใช่ไหมคะ วิสัยทัศน์ ค่านิยมก็คือสามอันเนี้ย ก็ต้องไปด้วยกันนะ สอดคล้องกันเวลาที่เราเขียนนะลูกนะ เพราะฉะนั้นเราจึงจะสามารถมาคิดโครงการ ซี เอส อาร์ ได้นะคะ และตั้งชื่อโครงการพร้อมกิจกรรม แล้ววิธีการในการทำกิจกรรมให้ประสบความสำเร็จมันมีกิจกรรมอะไรบ้าง ทุกอย่างจะต้องมาด้วยกัน และ การสร้าง ซี เอส อาร์ หรือคิดแคมเปญ ซี เอส อาร์ นั้น ลูกๆต้องสามารถ คิดปัญหาที่เกิดขึ้นของสังคม ว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรขึ้น และ บริษัทของเราจะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้กับสังคมในด้านอะไร อาจจะไม่ได้จำเป็นเรื่องจะเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวก็ได้นะคะ เรื่องอื่นๆก็ได้ อีกอย่างหนึ่งในแคมเปญต้องสามารถตอบได้ว่าสินค้าของเราไปทำลายเรื่องอะไรบ้าง ไปทำลาย สิ่งแวดล้อม ไปทำลาย เอ่ออะไรแล้วเราก็จะมาแก้ปัญหาตรงนั้น เช่น โตโยต้า ขับขี่ปลอดภัยกับโตโยต้า โตโยต้าเขาบอกว่าเขาเป็นรถยนต์ เป็นรถยนต์ที่ ขับบนท้องถนนอาจจะ มีการเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ เขาจึงทำโครงการ ซี เอส อาร์ ให้ความรู้เกี่ยวกับการขับรถที่ปลอดภัย เขาจึงคิดโครงการขับขี่ปลอดภัยกับโตโยต้าแบบนี้เป็นต้นพอเข้าใจไหมคะลูกๆขานะ ดังนั้นพอเวลาที่เราจะ เพิ่มเติมข้อมูลอีกที่สอนในห้องเรียนบางคนที่ไม่ได้มาใช่ไหมคะะสิ่งที่เราจะต้องเพิ่มเติม ก็คือนะคะแนวคิดของ ซี เอส อาร์ ของเราหรือแคมเปญของเราเนี่ยที่เราคิดขึ้นมามันมีคอนเซปต์และแนวคิดอย่างไรนะคะ เมื่อมี concept แล้วเราคิดว่าสีสัญลักษณ์ของโครงการของเราจะใช้สีอะไรดีให้สอดคล้องกับเรื่องราว เช่นถ้าเราปลูกต้นไม้เราใช้สีเขียวทำไมถึงใช้สีเขียว และโทนสีแบบไหนแต่ไม่ได้จำเป็นนะคะลูกว่ามันจะต้องเขียวหรือเราอาจจะใช้สีเหลืองก็ได้แต่เราต้องตอบให้ได้ว่าทำไมเราจึงใช้สีเหลืองนะคะลูกขา อ่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะกิจกรรมที่ที่ที่เราจะทำนั้น target group ของเราหรือเอ่อคนที่จะเข้าร่วมโครงการของเราเป็นใครเราจะไปจัดโครงการที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรก็ให้ลองคิดขึ้นมา รวมทั้งอีกงานอีกชิ้นหนึ่งเราจะต้องออกแบบโปสเตอร์นั่นเองแต่คุณแม่ก็จะเรียกว่าเป็น e-poster เพราะว่าเราจะออกแบบโปสเตอร์ออกมาเพื่อไปใช้ เผยแพร่ในโซเชียลมีเดียค่ะไม่ได้ผลิตจริงและโครงการนี้เราไม่ได้ทำจริงนะคะ เราแค่คิดโครงการขึ้นมาเสมือนจริงแต่ลูกๆไม่ต้องจัดงานจริงๆค่ะ และ ในเรื่องของเอ่อ ที่ให้ present ทั้งหมด จะเป็นคะแนนสิบคะแนน และ จะไปต่อยอดในคะแนนต่อไปซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่สี่สิบคะแนนเพราะฉะนั้นให้พยายามคิดกิจกรรมที่มันสามารถไปทำอะไรได้หลากหลายอาจจะเป็น ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนเก็บขยะในทะเล อื่นๆอื่นๆใดก็ได้ ลดการใช้พลาสติกนะลดการใช้หลอดแต่ดูว่าสินค้าของเรานั้นเป็นอะไรที่จะไปคิดต่อยอดในการทำแคมเปญเราเรียกมันว่าเป็น โครงการ Public Relation การประชาสัมพันธ์นั่นเองนะคะทำไมต้องให้สอดคล้องกับ Product สินค้าของเราเพื่อจะได้ ให้เชื่อมโยงมากับสินค้าและก็ เวลาที่เราขายสินค้าเนี่ยเราจะได้กำไรกลับคืนมาใช่ไหมคะดังนั้นกำไรกับกำไรตรงนี้เราต้องมีส่วนที่จะไปตอบแทนคืนสู่สังคมไปช่วยแก้ปัญหาให้กับสังคมนะเพื่อเป็นบริษัทที่ บริษัทพิบาลมีความยุติธรรมนะคะโปร่งใสเปิดเผยได้อ่ะเดี๋ยวยังไงนะคะลองทำมานะลูกนะแล้วก็มา present ค่ะ